ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับหมอเองนะครับเกม linerangers แล้วก็อยู่กันในช่วงฝากไอดีไว้กับหมอนะครับผม EP ที่ 19 แล้วนะ เลข 9 เลขดี เลข 9 ได้เกียร์ดี วันนี้ก็อยู่กับ ID เพื่อนนะครับผมซึ่งเมื่อ 2 คลิปก่อนก็ออกมาครับผมเป็น ID ของน้องน็อตนะครับผม ตอนนั้นเรียกคุณรอบนี้เรียกน้องน็อตน็อตขอไม่โชว์ความหล่อเหลานะครับผม ให้ผมมาโชว์ความหล่อเหลาคนเดียวนะ แต่ก็อยู่ข้างๆผมนะครับผม ครับผมแล้วน็อตเนี่ยได้จัดไป2แพ็คเลยนะเป็นแพ็คเลือกรับอุปกรณ์กับสุ่มรับนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาเลือกรับก่อนดีกว่า
ไปครับ
อันนี้เลือกอยู่แล้วนะอันนี้ไฮไลท์ของเราครับ ผมขอเปิดก่อนใช้ขนนก1ชิ้นก็ได้นะ เฮ้ย จะคุยซะหน่อยเดี๋ยวมาคุยกันหน้านี้แล้วกันนะครับผมมา ซึ่งคุยกันแล้วนะว่าแบบเอ้ยเกียร์หน้าใช้เนี่ยมันมีประมาณ4ชิ้นเนาะ ใน5ชิ้นอันนี้น่าใช้หรือเปล่า ส่วนตัวผมให้3นะครับผมเป็นคาถาเวทโล่แล้วก็เป็นล่มนะครับผม
ลองอธิบายหน่อยไหมครับว่ามันแตกต่างกันยังไงแบบว่าความน่าใช้ประมาณไหน
ซึ่งคาถากับล่มนี่แบบสู้กันเลยนะแต่ส่วนใหญ่อะเดี๋ยวผมขออธิบายโล่ก่อน โล่เนี่ยแน่นอนครับผมเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรดี เหมือนแบบเสริมได้ดีนะครับผมเป็นพลังชีวิตต้าน skill แล้วก็ค่าใช้จ่ายผลิตแร่นะซึ่งทำให้เราถือขึ้น เป็นตัวถือจริงๆเป็นโล่จริงๆครับผมเป็นแบบพลังชีวิตต้าน skill ผมชอบ
ฮีโร่ประเภทไหนชอบครับผมฮีโร่ประเภทไหนชอบครับ
เบาล็อกครับผม
โอเคครับ
<laughs> มีขอพูด ส่วนร่มกับคาถาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเทียบเท่ากันตรงที่ว่าร่มเนี่ย ทางโจมตีรวมต้าน skill มีต้าน skill อีกแล้ว <laughs> ก็อะไรนะจันทานี่ชอบต้าน skill จริงๆมีต้าน skill โจมตีรวมแล้วก็ระยะเวลาที่สร้างนะครับผมซึ่งผมชอบตรงระยะเวลาที่สร้างครับแต่ว่ามันไม่ใช่โดนแน่นอนไง แต่ทุกคนเนี่ยจะชอบอันนี้กัน
ถ้าผมอยากจะใส่ฟรีเลนต้องใช้อันไหนครับ
ใช้ฟรีเลนเหรอ ผมให้อันนี้
งั้นเลือกเลยครับ
ถึงผมจะอวยโลกก็เถอะ เพราะว่าถึง อาจจะเป็นถึงช่อง3มันจะเป็นอัตราแม่นยำครับผมอาจจะไม่ใช่อัตราเรียกแต่ว่ามันโดนแน่นอนนะ
อ่า
ชิ้นหน้าก็ต้องโดนแน่นอนใช่ไหมล่ะ ไปครับผมงั้นขอเลือกคาถาให้ฟรีเลนน้องน็อตเลยนะครับผม จริง ถึงจะเรียกว่าน้องน็อตแต่อายุเท่ากันนะครับผมเพื่อนผมเอง <laughs> เรียกมันน่ารักเฉยๆ
เป็นน้องอะไรครับแต่แค่เรียนปีเดียวกัน
<laughs> โดยแพ็คแต่ละแพ็คนะครับผมไม่ใช่ว่าจะเอาแต่เกียร์นะนี่ก็จะมี ruby มีตั๋วนะครับผมแล้วก็ วัตถุดิบอีกมากมายครับ นี่799ก็มีนะ799จะมี100 ruby 15ตั๋วนะครับผมมีเหมือนกันนะ rate ครับผมไม่รู้ rate จะออกไปเป็นยังไงแต่ผมว่ามัน50-50จริงๆนะ มันมีกี่ชิ้นนะมันมี8ครับผมผมว่ามีดี4ชิ้นครับผม ผมจะไล่จากข้างล่างแล้วกันนะ เกมปีใหม่ครับผม หวีสับดอกไม้ครับ ผมว่ามันดีตรงที่ว่ามันมีต้าน skill แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายครับผมแต่ผมติดใจกลางๆอ่ะอัตราใช้ skill อ่ะ ก็ดีได้การก็ดีแล้วก็หน้ากากทูตครับผมแน่นอน เหมือนนี่เลยอะไรนะที่เราเปิดเมื่อกี้เหมือนโล่เลย ต้าน skill พลังชีวิตแล้วก็ลดแร่ <laughs> นี่ผมจะอวยมากกว่าชิ้นอื่นเลยอันนี้เพราะว่าผมชอบตั้ง skill หลบ skill แล้วก็ผลิตแร่ครับผม นี่แน่นอน number one
คริสต์มาส
พลังโจมตีไม่ใช่พลังโจมตีติดอันเมื่อกี้มาพลังชีวิตโจมตีโดนแน่นอนแล้วก็ลดระยะทักษะครับผมอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ซึ่ง น้องน้อยก็ไว้ใจหมอนะ น้อยก็ได้ให้ ID นี้ฝากไว้กับหมอนะครับผม เอาเลยไหม
จัดไปครับ
เด้ง8ทีไม่เคยทำให้ผิดหวัง
จัดไป
ไปสูตรเด้ง8ทีครับผม กล่องมันจะกระโดดใช่ไหมไป ตื่นเต้นวะ1 2คุณว่าปีใหม่หรือคริสต์มาส คริสต์มาส3ผมว่าคริสต์มาส4อีกครึ่งทางครับผม5 6ได้กลิ่นคริสต์มาส7มันหนาวเมืองหนาว
มาแล้ว
8กระโดดลงแล้วผมจะกดปึ้มปึ้ม
กูว่าแหละอันนี้ต้องมา
ใช่ไหม เพราะก่อนจะเปิดเนี่ยนั่งคุยกันอยู่นะครับผมว่าหมวกรูดอฟแน่นอน
นั่นแหละครับ
ไปกดแวะได้ไงหมวกรูดอฟนะครับผมพลังชีวิตต้าน skill แล้วก็ลดระยะเวลานะ มันดีแหละแต่มันติดอย่างหนึ่งมันไม่ลดแร่ ไม่งั้นมันจะใช้เกียร์หนักนะครับผม
ไหนก็มาขนาดนี้แล้วเปิด200เพชรไป
อ้าวแล้วเราเอาเพชรจากไหนล่ะ
ที่เติมนะครับ
ครับผมเพราะว่าได้แพ็คละ100 ruby นะ ก็จะได้นี่ด้วย EXP กี่วัน3วันเลย เสาร์อาทิตย์ครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็ยาวๆนะ เฮ้ยเหมือนกันเหมือนกัน เฮ้ย ผมว่าให้คุณน็อตเปิดเองดีกว่า พอคลิปที่ก่อนๆเนี่ยเปิดเองจะได้นะผมเปิดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ น็อตเล็งชิ้นไหนไหมครับผมเป็นเกียร์มิกุหรือว่าเกียร์10 ปีครับ
เล็ง เนี่ย อะไรก็ได้ผมขอแค่ว่าเพิ่ม rate up ก็พอ อันนี้ก็อาจจะลองเป็น ตัวไมค์ก่อน
ใส่ให้อาเบโด
ได้ฮะลองดูว่าจะได้ไหม
มีสูตรไหม
อีกสัก3 รอบก็ได้
จัดไปมา
กดยกเลิก3 รอบ 4
1
2 3ไปเลย
มา ไม่ได้ชิ้นกลางพลังแล้วก็ต้องได้ชิ้นหน้าพลังนี่ใช่ป่ะ ชิ้นที่1ครับผม
เสียงผู้พิทักษ์ ได้กินแปลก
ต่อไป6ดาวผมรู้สึก
ๆ 6 ดาวจริง
เป็นไง อย่างนี้แปลว่าได้แล้ว อีก3ชิ้นครับผม
ลุย
<laughs> เฮ้ยชิ้นสุดท้าย
แตก
แต่ ส่วนตัวครับผมรอรอบหน้านะผมว่าช่วงโคลาโบนี่น็อตมาแน่นอนใช่ไหม
ใช่
เก็บตัวไว้เบิ่มๆเลยนะ ไม่อยากดูผลประกอบการ ผมกับการวันนี้ครับผม7ดาวจะได้คาถาสถิตจันทรานะครับผมแล้วก็หมวกลูดอฟนะผลประกอบการก็คือถ้าไม่การันตีหรือเลือกเองก็คือไม่ดีนะ เอาไงดีวะ มีค่าแม็กนะเนี้ย
ถ้าแม็กก็เอา
โอเค <laughs> ตามนั้น มาผม เรายังก้าวขีดจำกัดไม่ได้นะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะครับผม เฮ้ยแต่มันมีในแพ็ค เดี๋ยวค่อยไปอัพแล้วกัน
เอาเลยฮะ
เอาเลยเหรอในแพ็คนะ
มีไหมฮะเราไปดูก่อน
มีครับผม
อัพแล้วอัพเลย
เห็นไหมเติมดีออกเห็นปะล่ะแพ็คมันไม่ได้ให้แค่นั้นมันมี นี่ครับผมเคี่ยวเอา login 3 วัน อีแพ็คอะ
ไม่ต้อง
login 3 วันเหมือนกันเข้าไป login มาเราไปลุย PVP ดีกว่า ซึ่งเราเจอทีมแล้วนะครับผมที่เราคาไว้นะ เดี๋ยวขอดูการเรียกไวของอัลเบโดก่อนนะจาก7วิจะเหลือเท่าไหร่ ลบไป 2.7 นะครับผมเหลือประมาณ 4.3 นะใช่ไหม
เขาไม่ใส่เลย
ไม่เสียขึ้น ถ้าผิดก็บอกด้วยนะครับผมแต่อย่าบอกเลยนะหน้าแตกไป จะเห็นชัดต้องดูไมกี้ทีมเขานะว่าดูแน่นอนของเราเนี่ยชัดแค่ไหนนะครับผมมา โอ้ยเกือบลืม โอ้โหแร่มหาศาล <laughs> โอ้ ไหนดูสิเฮ้ยโดนหยุดเวลาครับผม เราจะสังเกตไปที่ฟรีเลนนะครับผม นัวจัด <laughs> สรุปไม่ได้รีวิวฟรีเลนละผมรู้สึกมันนัวมาก กระโดดยิงลำแสง โป่ง แล้ววันนี้เรามารีวิวเลมกันนะครับผม เอ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่เอาไปเล่น
เฮ้ยมีแล้ว เหล็มหมดไป
เราจะไม่เห็นว่าชัดนะครับผมแต่ได้สังเกตได้ว่าเนี่ยไมกี้อ่ะเขาแทบจะไม่ได้ยืนเลยนะ ใช่ไหมเขามีไมกี้เนาะ
มีไม่กี่
<laughs> ใช่ปะออกมาที เปี้ยง เขามีไมกี้นะ เพราะว่าเขาโดนอัปเกรดธาตุไฟของเราไปเลยยืนไม่ไหวนะโดนแน่นอนด้วย แต่ตอนนี้ต้องดันเขาคืนครับผม ผมขอออโต้นะผมว่าไหวแหละ คูณ2สิครับผม เอ้า
ตัวเอกของงานฮะ
ตัวเอกของงานผมหลอยบ้านนะครับผม ผมไม่น่าเล่นไอ้นี้ดีบ่อยนะไอ้เจ้าแซลลี่นี่ออกไอดีผมเลยแซลลี่มืด เฮ้ย มีทั้งเอเลนมีทั้งเอมิเลียต้องลอง
ลองดูฮะ
เราตีบวกมาขนาดนี้ถึงจะ143ก็เถอะ
อัพเมื่อวานเนี่ย
เพิ่งเอาเมื่อวาน ดูแอมเบโดดูวิ่งไวมากนะวิ่งเฉลี่ยกับเอมิเลียเลยแต่เอมิเลียเราบวก3นะครับผมเลยเรียกไว นี่ฟรีเลนก็จะมีโล่ป้องกันนะครับผม
โลโคตรเท่
เนี่ยยังไม่ล้มเลยนะฟรีเลนเรา
ล้มนะฮะ
ไปกระโดดฉี่ทีฟรีเลน
ล้มไปแล้วฮะ
<laughs> สังเกตเอเลนกับเอมิเลียเขานะครับผม เอเลนกระโดดมานะครับผม
ตูมเรียบร้อย
ชิปหายแล้วทุกคน <laughs> เอเลนล้มครับผมเห็นไหมเห็นหรือเปล่า มาได้เวลาส่วนคืนครับผม เอเลน9ดาวก็ยืนไม่ไหวนะเจอโดนแน่นอนของเราไป โอ้เฮ้ยไม่กดใช่ปะ
อะไรฮะ
เฮ้ย
อะไรฮะ
เฮ้ยการตัดสินใจที่ผิดพลาดทุกคน งั้นขอแช่คืนครับผม
แต่เอเลนวิต้า
นี่แน่ โอ้ยโหยิงล่วงเลยฮะ อะไรล่วงผมมองไม่ทัน หน่วยเกิน โอ้มันมาก
อุ้ย ตัวเอกอ่านอีกแล้ว
เกมยื้อเราไม่กลัวครับผมเพราะว่าเรามี ตัวลอยบ้านครับก็จบกันไปแล้วครับกับการเปิดเกียร์แล้วก็รีวิวเกียร์นะครับผมสรุปรีวิวอันนี้หรือว่าหมวกดูดอมนะ <laughs> รีวิวการโดนนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมกับน้องก็ขอลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย